จุดไหนวะถูก เตรียมตัวไหว้พระกราบ
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุท พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
ท่านรองนายก ทั้งสองท่านท่านเลขานะคะ ท่านเจ้าหน้าที่พนักงานนะคะ แล้วก็ท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ ดิฉันก็ขอเปิดประชุมสภานะคะ เลยนะคะ สมัยสามัญสมัยที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ก็เข้าสู่ระเบียบวาระที่หนึ่งเลยนะคะ เรื่องประธานแจ้งให้ทราบนะคะ ท่านนายกมีอะไรจะชี้แจงแนะนำหรือว่าจะ กล่าวอะไรก็เชิญได้นะคะค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ ประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลกาบวิสุทธิ์ ทุกท่านนะครับ เ เรื่องที่จะแจ้งให้สภาได้ทราบนะครับเรื่องแรกนะครับคือการ ปฏิบัติตามคำสั่งศาลปกครองอุดรธานีนะครับ ลงวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ระหว่าง นายอาชิรพัฒน์สินใจขาวผู้ฟ้องคดี ระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายพร้อมพวกสี่คนนะครับถูกฟ้องคดี อ้างถึง หนังสือถึงนายโสพลชำนาญวงศ์นะครับผู้รับมอบอำนาจในการเป็นผู้ฟ้องคดีนะครับ ก็เนื้อหานะครับคดีนี้ศาลได้มีคำสั่งทุเลาบังคับ ตามคำสั่ง หนองคายที่ ห้าทับสองห้า หกห้าลงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
ค่ะท่านสมาชิกคงจะทราบนะคะได้ทราบที่เรื่องที่ นายก ที่คำสั่งมาว่า พ้นจากตำแหน่งนะคะเรื่องอะไรนะคะก็คงจะทราบกันแล้วนะคะ ค่ะก็เข้าสู่ระเบียบวาระที่สองเลยนะคะ เรื่องรับรองรายงานการประชุมครั้งที่แล้วนะคะ ข้อ สองจุดหนึ่ง เรื่องรับรองรายงานการประชุมนะคะสภาองค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุขสมัยสามัญสมัยที่หนึ่งครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะค่ะขอเชิญท่านสมาชิกท่านตรวจสอบดูนะคะวาระประชุมครั้งที่แล้วนะคะเชิญค่ะ
ดิฉันมีข้อสงสัยว่า ระเบียบวาระครั้งที่สอง สองจุดสองจุดหนึ่ง เรื่องรับรองรายงานการประชุมสภาบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุขสมัยสามัญสมัยที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งทับสองห้าหกห้าเมื่อวันที่สิบสี่พฤศจิกายน แล้ว
แน่เลย
แล้วรายงานการประชุมลงวันที่ สมัยสามัญครั้งที่สี่ครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตกลงอันไหนถูกหรือว่าอันไหนผิดคะค่ะ
ขออนุญาตท่านประธานครับ ขออนุญาตท่านประธานครับ
เรื่องนี้นะคะเรื่องวาระประชุมครั้งที่แล้วนะคะ วันนี้นะคะ ที่ผิดใช่ไหมคะ
เดี๋ยวขออนุญาตท่านประธานครับ
สมัยสามัญสมัยที่สี่ครั้งที่หนึ่ง
ครับถูกแล้วครับท่านประธานครับคือคือสมัยเดียวเราสามารถที่จะประชุมหลายครั้งได้
อ่า อันนี้ถูก อ่า
ตั้งแต่จะเป็นครั้งที่หนึ่งสองสามก็ได้ห้าสมมติว่าเรากำหนดหนึ่งถึงสิบห้าที่จะประชุมตั้งแต่หนึ่งวันที่หนึ่งพฤศจิกาถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกาเราสามารถที่จะประชุมได้กี่ครั้งก็ได้ สมัยที่สี่ครั้งที่หนึ่ง นะครับสองห้าหกห้า
ในหนังสือเชิญประชุมพิมพ์
นะครับแต่ว่าในหนังสือเชิญประชุม วาระเนี่ยพิมพ์ผิดนะครับ ตัวสองห้าหกหกเลยครับท่านประธาน
ต้องเป็นสมัยที่สี่
ต้องเป็นต้องเป็นสมัยที่สี่นะครับ
ครั้งใช่ สี่สาม
ก่อนรับรองรายการการประชุม ในวาระที่สองนะครับดูดูอันนี้ มีเจ้าหน้าที่นะครับที่ เรียกเราลดนั่นหรอ
โบลูผมบอกเพิ่มมาผมว่าผมผมขึ้นแม่น้ำไปแล้ว เอา
ก็มีเจ้าหน้าที่ที่เข้ามา ปฏิบัติหน้าที่นะครับเป็นลูกหลานบ้านเรานะครับที่ขอแนะนำ ขอให้ เจ้าหน้าที่ใหม่นะครับได้แนะนำตัวนะครับแต่ละคนนะครับ ชื่อชื่อเล่นนะครับก็มาจากไหนเป็นลูกเต้าเหล่าใคร ประมาณนี้ เพิ่นบ่ฮู้จักพวกตัวเราเพิ่นฮู้จักแต่แม่ โอเคครับเชิญครับ คนแรกเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อสุธิดาวงศ์ประเสริฐชื่อเล่นชื่อจอย มาจาก ย้ายมาจากชุมพรค่ะ แล้วก็ย้ายมาอยู่นี่ได้ปีนึงเข้ามาทำงานในตำแหน่งผู้บริการจัดเก็บรายได้
หลานผู้ใดเอาลูกหรือหลาน
อ่าหลาน ผู้ช่วย
หลานหลานผู้ซอยอื่น ไป
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพัฒนาค่ะชื่อเล่นชื่อเก๋ค่ะเป็นคน บ้านด่าน
หลานเด็ก
อ่าทำตำแหน่งผู้ช่วยพัสดุ
ครับสวัสดีครับผมทิติรัตน์อุปนาถนะครับ มาจากแถว ค่ายบกหวานครับมาทำงานในตำแหน่งผู้ช่วย พัสดุครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเอมอรพันษาค่ะ ชื่อเล่นชื่อเอมค่ะ เข้ามาในตำแหน่งผู้ช่วยนักวิชาการสาธารณสุข
อันนี้ลูกไผ่หัว ไล่สมอน
ใคร
เออคล้ายๆนะคล้ายเอาเอาเอาต่อ
ไป
เอา
อภิวัฒน์จันทร์คีรีนะครับเข้ามาทำงานในตำแหน่งผู้ช่วยนิติกรครับฝ่ายกฎหมายนะครับ ครับ
เรียกเรียกมาเรียนรับครับ
เป็นเป็นยัง
ไม่มีใครตอบเลยนะ มีไหมคะ ก็คือค่ะ
มีอยู่ค่ะท่านประธาน
เวลาถามก็ไม่พูดเนาะโอ้ย
จะสอบถามนะคะ เรื่องวาระการประชุมครั้งที่แล้ว คือว่าหนังสือตัวนี้นะคะ ยังไงก็ฝาก ใครเป็นคนบันทึกคะ
อันนี้เป็น
เวลาเขียนไอ้ทำเอกสารออกมา ค่ะ คือครั้งที่แล้วดิฉันได้สอบถามท่านนายก ปัญหาเรื่องน้ำแต่เวลาเข้ามาประชุมอ่านดูไม่มีสมาชิกคนไหนหรือว่าอะไรทักท้วงถาม อะไรอย่างนี้ค่ะ
ข้างนอกจะไม่บันทึกครับ
เพื่อพิจารณานะคะ ข้อ สามจุดหนึ่ง ถึงข้อ สามจุดสี่ ก็ให้ท่านนายกชี้แจงทีละข้อเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
ที่ ท่านขอโอนงบประมาณแล้วก็ขอเปลี่ยนคำชี้แจงนะครับ จะเห็นว่าเยอะหน่อยนึงนะครับที่ หนึ่ง สามจุดสองจุดหนึ่ง สามจุดสองจุดสอง สามจุดสอง สามเนื่องจากว่า ข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก เจ้าหน้าที่ที่คีย์ในเอกสาร เห็นชอบในการโอนงบประมาณแล้วก็ การพิจารณาเปลี่ยนคำชี้แจงนะครับ ทั้งข้อ สามจุดสอง แล้วก็ข้อ สามจุดสาม ก็โอนงบ หนึ่งพัน บาทนะครับ สามจุดสี่ ก็โอนงบ สามแสน บาทครับท่านประธานเพื่อ ท่านสมาชิก ขอมติเห็นชอบในการโอนดังกล่าวนะครับ
ค่ะ
เรียนไม่ได้ครับเรียนท่านประธานนะครับ ท่านท่านนายกนะครับ แล้วก็ท่านสมาชิกทุกท่านแล้วก็ ผู้ใหญ่ทั้งสามผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ ราชการนะครับผมนายประเสริฐสังฆพันธ์ สปตหมู่เก้านะครับ นะครับ อยากจะเรียนให้ท่านสมาชิกได้ทราบนะครับว่าถนนเดิมนะครับที่ที่จะทำตอนแรกนะครับจากบ้านนางแพงศรียาบุตรลงไปสถานศึกษานะครับตรงนี้ก็ชาวบ้านก็ว่าไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะว่าความเดือดร้อนก็ไปเส้น เส้นทางทางหลักนะครับ ไปป่าทางดำนะครับบ้าน ไร่ นาย ประสิทธิ์นะครับ กันทาคีรีตรงนี้นะครับ ก็เลยขอเพิ่มนะครับกับ ท่านนายกนะครับว่าจะให้ถึง บ้านหลังสุดท้ายนะครับก็ ก็ให้ทำตรงนี้นะครับอย่างที่ ท่านนายก ได้ขอท่านนายกนะครับ ท่านสมาชิกนะครับตรงนี้ครับขอบคุณครับ
สมาชิกทุกท่านนะคะ คือตรงนี้ดิฉันมีข้อสงสัยอยากจะถามท่านนายกนะคะ เรื่อง พิจารณาการโอนตั้งงบประมาณรายใหม่นะคะนายกคะดิฉันจะถามนายกว่า ถ้าสมมุติว่าดิฉันอยากจะขอเพิ่ม เพิ่มภายในรายการพิจารณาตรงนี้ยังจะทันไหมคะ
จังหวัด
จ้ะ
โอน เสนอมาก่อน
ค่ะคือว่าถนนเส้นตรงของหน้าบ้านนางสมบูรณ์ศรีวิไลนะคะคือว่าอยากให้เชื่อมต่อตรง ที่ว่าเฮ็ดของนายขุนจันทร์นะมันยังอีกบ่ดูยังอีกบ่หลายนะคะ คิดว่าตรงนี้นะดิฉันก็อยากจะขอทางนายกพิจารณาให้นะคะเพราะว่า ตรงนี้มันก็หลายปีแล้วเนาะแล้วก็ง้อล้อรถงบประมาณนี้รู้ว่าคือสิบ่มีเข้ามาหรอกค่ะ เพื่อพิจารณาเป็นการใน พิจารณาตรงนี้ดิฉันก็เลยอยากขอขอเพิ่มเข้าไปนะคะคือสิอาจจะบ่ พอประมาณจักนิดอันผู้ใหญ่
น่าจะ สามร้อยเมตร
จ้าตรงนี้นะ
นะครับชื่อบุญจันทร์
จ้า
บุญจันทร์นะครับอยู่ในข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีของเราอยู่แล้วนะครับซึ่งผมได้เรียงลำดับ ไว้นะครับถ้ามีเงินงบประมาณเข้ามานะครับอันแรกที่จะทำไม่ใช่อันที่โอนนะครับ ก็อันนั้นมีอยู่แล้วที่จะทำเป็นอันที่สามที่สี่ นะครับ ในในส่วนแรกที่จะทำหนึ่งก็คือเมนสองอัน บ่ได้บ่เป็นว่าเห็นแก่ว่าได้อยากต้องตายนะครับในของเมนบ้านดอนขนุนที่ท่าน สายทองหมอยาเก่าได้ได้ได้เสนอเปลี่ยน แล้วก็เมนบ้านบางกอกน้อย นะครับที่ที่ยังเป็น ที่เป็นเมนแบบแบบเก่าอยู่นะแบบ แบบ
เตาเผา
แบบไอ้นี่ แบบกองฟ้อนเนาะ
ครับ
แต่กองฟ้อนนั่นแหละก็ก็เหลือสองที่ส่วนบ้านน้ำทอนเนี่ยเขาได้ได้ทำพระป่า ทำเสร็จแล้วของบ้านด่านก็มี ของบ้านพระนางม่วงก็เป็นเมนแบบแบบแบบปิดแบบอยู่ปิดนะซึ่งไม่อุชาตา แล้วก็ของ ดอนขนุนเนี่ย เริ่มแตกนะครับก็ก็ชำรุดก็เนี่ยแต่ว่าดีของของ หมู่สองบ้านน้ำทอนเนี่ยเพิ่นทำกันใหม่ ผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านก็พากันทำทำพระป่าทำเอง นะครับ ส่วนหมู่เก้าก็ได้ก็ได้เป็นทำแบบแบบประหยัดเนาะราคา แสนกับสองแสน สอง ก็ได้เท่านั้นก็เลย
ใช้งานไม่ได้แล้ว
บ่ได้
ใช้งานไม่ได้
ว่าบ่ต้องใส่หรอก
บ่ต้องใส่
ไม่อยากให้ตาย แต่ที่ที่ที่ทำเนี่ยก็ โอ้ ครับ
อย่างพวกคุณมามันบ่
หมู่สี่กับเม้นแตก เม้นแตกมันก็ถือว่ามันก็บ่แต่ว่าไม่อยาก ไม่อยากให้ตายหรอก ขนาดไอ้เข็มพรเนี่ยไม่อยากได้ไม่อยากผมก็ไปยัดเยียดให้เราอยากได้ใส่ก็ได้ใส่ของเราอีกแต่เขาเมียเราเป็นคนสดแรก นะครับ เขียน สามจุดห้านะครับ ขอโอนงบประมาณตั้งรายการใหม่นะครับ ตั้งรายการใหม่นะครับ รายการสร้างถนนในหมวด ที่ดินและสิ่งก่อสร้างนะครับในการตั้งนายบุญจำนะครับ บุญจำถึงถึงบ้านของเราเอง
ถ้านักปากทางกับนายนาย
ก็สลับกัน
สลับเนาะนายบุญจันทร์กับนายไอ้ไอ้แอมนั่นสินะ
ว่าว่าเอา
หมู่เจ็ดมีไหมคะท่านผู้ใหญ่บ้าน ค่ะมีไหมคะ
ฮ้อนนะครับมันขาด
ก็เสนอท่านนายกได้
ชื่อเล่น
สวัสดีครับผมปฏิวัติสายาวงศ์ครับ อยู่บ้านดอกขนุนหมู่ห้าครับ ชื่อเล่นชื่อแท่งครับผม รับหน้าที่ผู้ช่วยช่างไฟฟ้าครับผม อย่างนั้นเรียกใส่ผมได้นะครับ
ลูกผู้ใด
ลูกแล้ว
น้องน้อง
น้องน้อง
แซงแซง
แท่งครับผม
บัดนี้ไฟฟ้ามีคนไปปีนแล้วเนี่ยบัดนี้
เชิญค่ะท่านรองประธานนะคะ
ขอบคุณครับท่านประธาน ผมนายพรหมวิจิตรวงศ์ภาครับ รองประธานสภาครับ ผมอยากเรียนถามท่านประธานผ่านไปยังนายก ที่ สามจุดสี่ ที่ เรื่องพิจารณาโอนงบ ประมาณราย จ่ายใหม่ครับที่ท่านบอกว่าโอนจากเงินเดือนปลัด เนาะ ของที่จะสร้างขยายถนนรอบ อบตเรา แล้วก็ ของหมู่สาม ที่ประชุมวันที่สิบสี่พฤศจิกายน สมัยที่สี่ เนาะ
คะท่านนายก
เอาทีละข้อเลย
เอาทุกข้อใช่ไหม
หรือหรือ หรือร่วมทีเดียว
เอาทีละข้อ
เอาทีละข้อก็ได้ข้อนะคะ ไม่มีใช่ไหมคะ ค่ะถ้าไม่มีก็ขอมติเห็นชอบข้อ สามจุดหนึ่ง นะคะ ไม่มีใครถ่ายรูปเหรอคะ
ยกไปว่าเป็นยังบวช
จำนวนสามแสนบาทโดยโอนรถจาก จากในโครงการ รางระบายน้ำของหมู่หกนะครับสามแสนบาท ครับ
จัน จุมพลใช่ไหมคะ ถึงบ้านนายอรุณแสงสว่าง จำนวนเงินสามแสนบาทนะคะ ถ้าผู้ใดเห็นชอบโปรดยกมือขึ้นเลยค่ะ
ดีด้วย
ต่อเติมนะครับซึ่ง ไม่ทราบว่ามันมีรหัสรูปพันธ์รถที่บนมีมันแบบ ไม่มีนะครับอันนี้จะขออนุญาตท่านประธานสภาขอมติ รื้อนะครับแล้วก็รื้อห้องน้ำนะครับสองสองอย่างที่จะสร้างใหม่นะครับห้องน้ำนี้ก็ มีความชำรุดแล้วก็จะขยับ ไปหลัง ถอยหลังไปนะครับนะครับก็ กราบเรียน
อะไรต้อง เอาให้หมดนะหมด
นี่เดียว
มีอันเดียวใช่ไหม
ขอรื้อ
ขอรื้อใช่ไหม ขอรื้ออาคารตลาดห้องน้ำใช่ไหมคะ
อาคาร ธนาคารข้าว
ธนาคารข้าวนะคะ ข้าวแล้วก็ห้องน้ำใช่ไหมคะห้องน้ำนะคะเพื่อสร้างทำใหม่นะคะ ถ้าผู้ใดเห็นชอบโปรดยกมือขึ้นเลยค่ะ
อ่ายินดีด้วย ครับเรียนประธานสภาที่เคารพ และ สมาชิกทุกท่าน นายกรองนายกครับผมสายทองหมอยาเก่า สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุขหมู่ห้าครับ อยากถามประธานว่า ถึงท่านนายก เรื่องไฟส่องสว่างครับ อยากจะขอเพิ่ม
หรือบ้านอื่นๆว่า มันจำเป็นตรงจุดไหนอยากจะขอเพิ่ม กี่หลอดกี่หลอดสามหลอดสี่หลอดจะได้ไหมครับ คือข้อหนึ่งครับ หรือว่าจะเปลี่ยนแปลงจากไฟส่องสว่างเดิมๆจะเอาเป็น โซลาร์เซลล์หรือว่า แอล อี ดี นี่แหละครับ ของใหม่จะเปลี่ยน ใหม่ไวไหมครับ จะได้ง่ายไหมครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องไฟเสาไฟเพื่อการเกษตรที่ว่าบ้านละสิบต้นนะครับ จะจะจะได้ไวไหมครับนายก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งหมู่ห้าขอแถมว่า หอกระจายข่าว ทางหมู่ห้าบอกว่าผู้ใหญ่บ้านแจ้งเมื่อวานนี้ว่า ขอให้แน่ขอให้เป็นมาสอบให้ในเดินอันอบตเอาเจ้าได้มอบให้แล้วบอกโอ้มอบให้ตำรวจเลย เอาเจ้าคือบ่บอกให้แน่ผมว่าเนาะ โอ้ยก็บ่ได้บอกแล้วว่าซั่นผมก็เห็นตั้งแต่เห็นตั้งแต่ว่าหมู่อื่น รายงานทางนายกว่า มาซ่อมไฟให้ด้วยไปแก้ไขไฟหอกระจายข่าวให้ด้วยแต่ละหมู่หมู่ห้าไม่ได้เคยแจ้งให้ซ่อมสักทีครับเพราะว่ามีปัญหาบ่อยครั้งเลย มีแทบทุกวันครับพูดมันอื้ออักกุกกุกกะกะอย่างนี้ครับ อยากจะ ถามประธาน บอกนายกไปซ่อมให้ด้วยและเรื่องไฟส่องสว่างแล้วก็ขอให้ ถ้าหมู่ไหนอยากจะได้เพิ่มเติม ขอมาจะได้ไหมครับ ขอบคุณครับ
น้ำม่วงนะครับ ที่ที่ไปวัดแล้วเขาลองชาวบ้านเขาอยากได้เพิ่ม
ของหมู่สามส่งมาแต่ว่าในหลอด หนึ่งหลอดครับ
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งแบบนี้ แบบ แอล อี ดี ใส่ไฟนี่แหละ พอใส่โซลาร์เซลล์มันมันตายไงสังเกตของนายกโจที่ทำโซลาร์เซลล์จากแยกไอ้วังน้ำมอดเนี่ย มันจะดับแล้วมันก็ทนโซลาร์เซลล์ให้หมู่บ้านละสิบต้นนะครับอยู่ในข้อบัญญัติอยู่แล้วครับ
อืมต้องมีเสาก่อนเสามันมีเสา
ถ้าเงิน เอาเสาไปลงก่อน จะขยายก็อยากรวบรวบนะครับอยากอยากให้ทำบ้านพรเจริญเส้นนี้เส้นลาดยางไม่เนี่ยคือจะเอาเสา กับกับผู้นำชุมชนที่จะไปตกลงกันส่วนห้วยบักพริก ก็เช่นไปการเกษตรนะ
ซอยน้ำสร้างที่ว่าขาดเสาสองสามต้นบ้านอะไรแดง
ให้เกษตรกินอย่างเช่นบ้าน